สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกับเรารายการตามไปกางเต็นท์ นะครับ วันนี้ EP นี้นะครับเป็น EP ที่2นะครับ ก็จะไปกางเต็นท์นะครับ ที่ หาดนะครับ จำชื่อหาดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ในขั้นตอนของการ เก็บสัมภาระนะครับ เตรียมสัมภาระขึ้นรถนะครับ ตอนนี้ก็สัมภาระของเราเยอะแยะมากมายก่ายกองกันเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นทริปที่ว่าจะไปกางเต็นท์ค้างคืนนะครับ ตอนแรกก็เตรียมไปแค่1คืนนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ กลับเป็น2คืนนะครับ อันนี้ก็เตรียมสัมภาระนะครับ ก็จะมีหลายๆคนนะครับ ทริปนี้ก็จะไปประมาณสัก 7-8 คนนะครับ สมาชิกที่เหลือก็จะตามไป ต่อๆกันไปนะครับ นี่ก็เตรียมของนะครับ ที่จะจัดเตรียมขึ้นรถนะครับ ของก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อเตรียมของเสร็จแล้ว เราก็จะพร้อมที่จะออกเดินทางนะครับ ในทริปนี้ก็จะออกเดินทางนะครับ เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ ปะทิวนะครับอำเภอปะทิวนะครับ ของจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับ ก็เส้นทางนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ อันนี้นะครับก็จะถึงอำเภอปะทิวแล้วนะครับ ก็ ถึงทางเข้าแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นทางเข้าของคอร์บีดนะครับ แต่ตอนนี้เราจะแยกไปอีกทางหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทางค่อนข้างจะเล็กนะครับ เราก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเตรียมนะครับสถานที่นะครับ ในการกางเต็นท์นะครับ เริ่มขนอุปกรณ์ สัมภาระลงจากรถนะครับ ตอนนี้ก็ ขนลงนะครับ เมื่อกี้ขนขึ้น ตอนนี้ก็ขนลงนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ อันดับแรกเราก็จะกางผ้าใบนะครับผ้าใบสำหรับนั่งก่อนนะครับ อันนี้ก็ช่วงแรกก็มากัน3คนเลยครับ สมาชิกที่เหลือก็จะตามๆกันเข้ามานะครับ ก็จะมีเจ้าของสถานที่นะครับ เขาก็มาพูดคุยกับเรานะครับ อันนี้ก็ กางเต็นท์กางผ้าใบนะครับ อันนี้กางผ้าใบก่อนนะครับ จัดเตรียมที่นั่งนะครับ นี่ก็ เริ่มเตรียมลมแรงมากเลยครับในวันนั้นนะครับ เอาแทบจะไม่อยู่กันเลยนะครับ กับลมแรงๆนี่ลมแรงก็ปลิวกันไปบ้างนะครับ ก็ดึงใหม่ตอกสมอใหม่ ต่างๆนานานะครับ นี่ก็ ไปแล้วดึงนะครับ ดึง ก็ กางกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ กว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับ รู้สึกว่าลมแรงมากนะครับในวันนั้น กางกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ กางผ้าใบเสร็จแล้วเราก็มาจัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้นะครับ ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้สำหรับไว้ นั่งนะครับกินอาหารนะครับแล้วก็มี ดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็ดื่มดิ้งกันนิดหน่อยนะครับ ก็เตรียมนะครับไปเปิดเพลงเบาๆสร้างบรรยากาศนะครับ จัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะรอสมาชิกที่เหลือนะครับตามมานะครับ อันนี้ก็เตานะครับ นี่สถานที่ของเรา ก็เป็นวิวของทะเลนะครับ นี่ก็จะเตรียมทำอาหารนะครับ ปั๊ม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 ก่อนนะครับอันนี้เป็นเตาน้ำมันนะครับ จะปั๊มอากาศเข้าไปก็จะจัดเตรียมนะครับจุดเตาขึ้นมา ขยับนิดหน่อย เปิดเตา นะครับ จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมนะครับ ทาเนยลงไปนะครับก็เอาหมูนะครับ ที่หมักไว้นะครับ มาย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูย่างคล้ายๆกับสเต็กนะครับ หั่นหอมใส่ลงไป หั่นหอมใส่ลงไปแล้วก็พลิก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 นะครับ พลิกไปพลิกมาเอาแก๊สดับนะครับ จุดแก๊สใหม่ จุดเตาใหม่นะครับ พลิกพลิกพลิกไปพลิกมา หมูจะได้ที่แล้ว หอมแล้วนะครับตอนนี้มีกลิ่นหอม ฟุ้งไปเลย นี่หน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ยัง มีชิ้นที่สุกและไม่สุกและนี่ก็จะเป็นหมูย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูย่าง อีกแบบหนึ่งแล้วก็จะมีสปาเกตตี้ อันนี้ก็ทำไว้ให้สำหรับเด็กๆนะครับ สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ นี่เราต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับ ระหว่างที่รอเด็กๆมา ก็ ครูอนุสรณ์นะครับก็ ดื่มด่ำกับธรรมชาติและก็ บดกาแฟ ดื่มกาแฟสักนิดหน่อยเพื่อที่จะเป็นแรงนะครับในการกางเต็นท์ต่อ อันนี้ก็จะเป็นต่อน้ำมันอีกนะครับ ก็จะเป็นการดริปกาแฟนะครับ โดยครูอนุสรณ์นะครับ ดื่มกาแฟท่ามกลาง บรรยากาศธรรมชาติของ เสียงคลื่น และลมทะเล ช่างเป็นบรรยากาศที่ สดชื่นนะครับ สำหรับหลายคนที่ ต้องการบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถที่จะมากางเต็นท์กันได้นะครับ ที่ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชมนะครับ วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณครับ